สวัสดีครับ ผมนายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ วันนี้ผมเดินทางมา ขายบ้านพร้อมที่ดิน ที่อยู่ ตำบลกังแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ บ้านพร้อมที่ดินหลังนี้ มีเนื้อที่1 ไร่ 1 งาน 70 ตารางวา เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที มีไฟฟ้า มีประปา อยู่ติดกับถนน ทางสาธารณประโยชน์ เนี่ยถนนเส้นนี้นะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะทำการลาดยางเร็วๆนี้นะครับตอนนี้ก็มีการบดอัด แล้วนะครับก็จะดำเนินการ เทลาดยางเร็วๆนี้ อันนี้การันตีได้นะครับนี่ เพราะว่าผู้รับเหมา ลงมือแล้ว ก็คงจะเสร็จ ภายในเร็วๆนี้นะครับ ราคาขาย 750,000 บาท 750,000 บาทโอ้โหราคานี้ต่อรองได้ด้วยนะครับ โอ้โหเป็นบ้านหลังใหม่หลังสวยนะครับนี่ ทรงสไตล์ใหม่สไตล์โมเดิร์นนี่สไตล์กำลังฮิต โอ้โห บ้านหลังนี้นี่ มีคุณยายอยู่คนเดียว <laughs> นี่วันนี้คุณยายไม่อยู่ก็ตากผ้าไว้ หน้าบ้าน ท่านแก่แล้วก็อยากจะขายไปอยู่กับลูกกับหลานนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ขายให้ ราคาถูกๆ <laughs> ท่านมาก่อนมีสิทธิ์ได้ก่อน มาช้า อาจจะเสียโอกาสนะครับ บ้านหลังงามหลังนี้นะครับ พื้นที่ดินแล้วก็บ้านหนึ่งหลังนี่ โอ้โหหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ โอ้โหเพราะฉะนั้นนี่ ต้องรีบๆนะครับ ช้าจะเสียโอกาสอย่างแน่นอน บ้านหลังนี้นี่ก็อยู่ไม่ไกลจาก เทศบาลอำเภอปราสาทห่างจากเทศบาลอำเภอปราสาทเข้ามาถึง บ้านหลังนี้นี่ระยะทางเพียง5 กิโลเมตรเท่านั้น โอ้โหเป็นบ้านที่อยู่ไม่ไกลจาก อำเภอนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านข้างของบริเวณบ้านหลังนี้นะครับ นี่ แล้วก็ด้านหลังนี้ก็จะเป็น ท้ายๆ ก็จะเป็นสวน โอ้โหสวนนี่ยาวเหลือเกินใหญ่เหลือเกินนะครับ นี่นะครับด้านหลังบ้าน บริเวณนี่ โอ้โห อลังการงานสร้างนะครับ ที่ดินแปลงนี้นี่ มีสวน นี่ท่านใดที่ชอบทำสวนก็ นี่สวนหลังบ้าน มีน้ำสระด้วยนะครับ อยู่ด้านท้ายนู่น ท่านใดที่ชอบในเรื่องของการทำเกษตร นี่เกษตรผสมผสานเกษตร อินทรีย์เกษตรทฤษฎีใหม่ หรือว่า ไร่นาสวนผสมนี่ บ้านหลังนี้ที่ดิน แปลงนี้นี่ใช่เลย ที่ดินแปลงนี้ใช่เลย ตอบโจทย์ได้ทุกคำถามนะครับ ราคาขายเพียง 750,000 บาท 750,000 บาทเท่านั้นเอง ต่อรองได้ด้วยนะครับ พื้นที่บริเวณรอบๆข้าง อยู่ในชุมชนนะครับนี่บ้านเรือนราษฎรก็อยู่ข้างๆ นี่นะครับบ้านเรือนของราษฎรอยู่บริเวณข้างๆอยู่ในหมู่บ้านนะครับ มาเร็วได้มาช้า มีสิทธิ์อดนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจ ซื้อ บ้านพร้อมที่ดิน หลังนี้นะครับ ติดต่อผมนายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ โทรศัพท์ ID Line 0851046885 วันนี้ก็ขอขอบคุณไปยังเจ้าของบ้าน แล้วก็ที่ดิน และก็ทีมงานที่ไว้วางใจให้ผมนายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ ได้มาทำการรีวิวเพื่อเป็นสื่อในการนำเสนอขายในลำดับต่อไป วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านไว้ณโอกาสนี้ ก็คงจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ